ถือว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกประหลาดใจอะไรมากนะครับกับแนวทางการจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงลงสนามของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 35 เมื่อช่วงหัวค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม้จะมีผสมผสานผู้เล่นที่ชื่อชั้นเป็นตัวละครหลักของทีมชุดใหญ่อยู่ในหลายตำแหน่งแต่ถ้ามองกันจริงๆก็จะพบว่ามันมีรายละเอียดเหตุผลที่มาที่ไปของการส่งพวกเขาลงไปผนึกกำลังกับดาวรุ่งเพื่อแข่งขันเกมกับเบรนท์ฟอร์ดแทบทั้งนั้นโดยไลน์อัพ 11 ตัวจริงของปีศาจแดงเริ่มที่ผู้รักษาประตูใช้งานอัลไตเรียนดีที่ก่อนหน้านี้เจ็บไปและทำให้ขาดช่วงการลงสนามการกลับมาครั้งนี้ของเขาก็เหมือนเป็นสัญญาณชัดเจนจากคนเป็นกุนซือว่าในรายการยูโรปาลีกมีแนวโน้มสูงที่อโมริมจะมอบความไว้วางใจให้กับอังเดลนาน่าไปจนสุดทางจึงเลือกให้เจ้าตัวได้มีเวลาพักเพิ่มเติมในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนี้ชนิดที่ไม่มีชื่อแม้แต่บนมานั่งสำรองขณะเดียวกันในส่วนของผังแนวรับ3เซนเตอร์ผสมผสานด้วยดาวรุ่งอย่างไทเลอร์เฟเดริกสันกับ2ผู้เล่นจากทีมหลักที่ก่อนนี้มีปัญหาสภาพร่างกายและต้องการเวลาในการลงสนามเพื่อจับจังหวะเกมกลับมานั่นก็คือลุคชอและมาไทเดลิกตามด้วยวิงแบ็ก2ฝั่งจากซ้ายคือการจับแฮร์รี่อามาร์ลงประจำการหลังตัวนักเตะรายนี้ได้รับเสียงชื่นชมจนล้นหลามจากช่วงก่อนหน้านี้และฝั่งขวาก็ยังเป็นแพทริกดอกูส่วนแดนกลางจับคู่มานูเอลกาเต้กับคอบบี้เมนูมีเมสันเมาส์กับอเลฮันโดกานาโชเป็นคู่10ปั้นเกมหลังกองหน้าดาวรุ่งชิโดโอบีจะเห็นนะครับว่าจากรายชื่อตัวจริงที่อโมริมเลือกใช้งานในเกมวันอาทิตย์ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความกักแต่อย่างใดและแต่ละชื่อที่ถูกส่งลงเล่นล้วนมีเหตุผลรองรับแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะผู้เล่นที่ต้องการเวลาในสนามแข่งขันเพื่อฟื้นฟูระดับความฟิตของร่างกายกลับมาไปจนถึงผู้เล่นในหมวดที่ผลงานจากเกมอื่นๆยังไม่เป็นที่น่าพอใจนักจึงส่งลงเพื่อให้มีโอกาสได้เรียกความมั่นใจกลับมาสู่ตัวเองเพื่อเตรียมพร้อมสู้กับศึกสำคัญในช่วงกลางสัปดาห์นั่นคือแอตเลติกบิลเบาส่วนตัวที่เลือกพักไปไว้ข้างสนามในฐานะตัวสำรองก็จะเป็นผู้ที่กล้ำศึกการลงเล่นมาหนักหน่วงและถือเป็นโอกาสให้พักไปเต็มๆเลยในเกมนี้อย่างเช่นบรูโน่ เฟร์นันเดส แฮร์รี่ มักไกวร์ คาเซมิโร่และเลนี่โยโรส่วนเคสของอามาดเดียโลที่แม้หายเจ็บกลับมาแล้วแต่เกมนี้ยังเป็นแค่สำรองก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเมื่อมองว่านี่คือผู้เล่นตัวความหวังอันดับหนึ่งของสโมสรที่ต้องประคบประหงมร่างกายให้ดีเพื่อให้พร้อมจะช่วยทีมในเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่ปีศาจแดงมีแนวโน้มจะหลุดเข้าไปถึงได้อยู่ตัวรูเบน อโมริมเองแม้จะทราบดีว่าเดิมพันในตารางลีกนั้นไม่มีอะไรแล้วแต่เขาก็ยังยืนยันเรื่องของความสำคัญในแง่ที่ผู้เล่นของเขาต้องลงสนามไปเพื่อทำผลงานที่ถูกต้องออกมาไม่ใช่การลงสนามไปแบบขอไปทีหรือเล่นให้จบๆไปเกมหนึ่งก็เท่านั้นอีกทั้งยังส่งสัญญาณด้วยว่ามันอาจจะเป็นเกมที่ไม่มีเดิมพันอะไรก็จริงแต่ในแง่ของการเตรียมความพร้อมก่อนเกมสำคัญในกลางสัปดาห์เกมกับเบรนท์ฟอร์ดนี้ก็เหมือนเป็นโอกาสอันดีในแง่ที่ต้องพยายามเล่นเพื่อเอาชนะจะได้ใช้ชัยชนะที่ได้มานี้ไปต่อยอดความมั่นใจก่อนลงแข่งกับบิลเบาในส่วนของรูปแบบเกมการแข่งขันเบรนท์ฟอร์ดเริ่มต้นในฐานะเจ้าบ้านด้วยความมีชีวิตชีวาในการเล่นและแค่ไม่ถึง 5 นาทีดีก็มีโอกาสลุ้นขึ้นนำแบบจะแจ้ง 2-3 ครั้งจากความผิดพลาดในการสื่อสารของลุคชอที่เกือบพักบอลคืนบยินดีที่ถลำตำแหน่งไป ทว่าจากนั้นกลายเป็นปีศาจแดงที่ค่อยๆตั้งเกมกลับมาได้และชิงขึ้นนำไปก่อนหลังเข้านาที 14 โดยเป็นการตัดบอลจากตรงกลางที่กานาโชทำชิ่งกับคอบบี้เมนูจะหลุดไปทางริมเส้นฝั่งซ้ายก่อนปาดจังหวะเดียวเข้าในกรอบเขตโทษตรงจุดนัดพบเข้ากับจังหวะวิ่งสอดของเมสันเมาส์ที่เข้ามาจบสกอร์พอดีและถือเป็นการเข้าทำที่ถือว่าสวยงามและเป็นทีมเวิร์กที่ดีของปีศาจแดงนอกจากเป็นประตูออกนำยังหมายถึงการกลับมาทำประตูได้อีกครั้งในรอบปีของตัวเมสันเมาส์เองอีกด้วยแต่ทางเบรนท์ฟอร์ดเองก็ไม่ได้ยอมจำนนใช้เวลาแค่ราว 12 นาทีในการกลับมาตีเสมอจากจังหวะทุ่มไกลเข้าเขตโทษผู้เล่นปีศาจแดงเคลียร์บอลไม่ขาดทำให้เบรนท์ฟอร์ดได้ตามซ้ำจังหวะเก็บตกบอลฉลับลุคชอเปลี่ยนทางเข้าไปในแบบที่บายินดีเองก็ชะงักหลงไปอีกทางกลับมาป้องกันไม่ทันการเสียประตูไปในลักษณะดังกล่าวภาษาอังกฤษเรียกว่า soft goal นะครับหรือก็คือเป็นการเสียประตูที่ง่ายเกินไปหน่อยแต่ก็มักเป็นภาพจำของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ไปแล้วที่มักไม่ค่อยละเอียดกับรายละเอียดเกมเล็กน้อยจนถูกคู่แข่งหยิบฉวยมาลงโทษใส่ซึ่งตอกย้ำให้เห็นชัดเจนอีกครั้งจากประตูแซงนำของเบรนท์ฟอร์ดที่ตามมาติดๆในช่วงเวลาไม่กี่นาทีหลังตีเสมอจากจังหวะก้ำกึ่งที่เดลิกถูกเบียดล้มลงหน้าเขตโทษและบาดเจ็บไปแต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าหยุดเกมให้ส่งให้จังหวะของผู้เล่นปีศาจแดงคนอื่นชะงักไปเสี้ยววินาทีหนึ่งนำไปสู่การที่เบรนท์ฟอร์ดได้เปิดคอร์สไปทางเสาไกลจบที่การขึ้นโขกของชาเด้ส่งให้เจ้าถิ่นกลับมานำเป็น 2-1 ถือเป็นการเสีย 2 ประตูในเวลาแค่ 6 นาทีเท่านั้นของปีศาจแดงและยังเสียหาย 2 เด้งเมื่อต้องสังเวยมัตไทเดลิกบาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวต้องถูกถอดออกและส่งให้เลมักไกวลงมาแทนว่ากันตามจริงแล้วเกมครึ่งแรกนับตั้งแต่ที่ยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนหลังจากนั้นมาเกมของพวกเขาก็ไม่ได้สร้างภาวะคุกคามเข้ากรอบเขตโทษของเบรนท์ฟอร์ดได้เพิ่มเติมอะไรเลยนะครับที่สำคัญจังหวะเมสันเมาท์ที่ทำประตูให้ทีมนำยังถือเป็นจังหวะลุ้นประตูตรงกรอบครั้งเดียวเท่านั้นของยูไนเต็ดตลอด 45 นาทีได้อีกต่างหากขณะที่เกมในครึ่งหลังของปีศาจแดงรูเบน อมริมถอดลุคชอกับดอกูออกและให้อามัดกับเลนี่โยโรลงสนามแต่เกมก็ไม่ได้ถือว่ามีความแตกต่างอะไรไปจากครึ่งแรกมากนักจุดที่พวกเขาด้อยกว่าเบรนท์ฟอร์ดชัดเจนคือเรื่องการชิงจังหวะชิงเหลี่ยมเล่นบอลในสถานการณ์ก้ำกึ่งที่ส่วนมากจะแพ้มากกว่าชนะซึ่งปัญหาตรงนี้ก็นำไปสู่การไม่สามารถสร้างความต่อเนื่องในการเล่นได้มากพอจะก่อให้เกิดภาวะคุกคามให้เบรนท์ฟอร์ดรู้สึกกดดันได้ก่อนเข้านาที 60 รูเบน อมริมก็เริ่มทยอยเปลี่ยนตัวผู้เล่นเริ่มจากคริสเตียนเอริกเซนลงมาแทนเมสันเมาท์ที่ได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลเจ้าถิ่นล้นหลามเพราะตัวของเอริกเซนเองนั้นเคยทำผลงานในชุดเบรนท์ฟอร์ดได้ดีก่อนย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงและตอนนี้ที่ตัวของเขาเองกำลังจะหมดสัญญากับปีศาจแดงก็ถูกเชื่อมโยงว่ามีโอกาสจะกลับไปสวมชุดเบรนท์ฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งและแฟนบอลผึ้งน้อยเองก็แสดงท่าทียอมรับอยากเห็นเขากลับมาเล่นให้อีกครั้งเช่นกันทว่าช่วงนาที 69 เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่ได้ประตูนำห่างเป็น 3-1 จากจังหวะบอลครอสเข้ากลางเขตโทษผู้เล่นปีศาจแดงประกบตัวไม่ดีพอทำให้ชาเดอร์ได้เทคขึ้นโขกเข้าตาข่ายเป็นประตูที่ 2 ตัวเขาเองในเกมนี้เท่านั้นไม่พอนาที 73 หรือเพียงแค่ไม่ถึง 5 นาทีจากประตูที่ 3 เบรนท์ฟอร์ดบวกประตูที่ 4 ได้ต่อเนื่องจากการขึ้นเกมมาตามช่องและจบด้วยวีซ่าเข้า tap in จังหวะบอลที่เพื่อนป้อนใส่พานมาให้แบบสบายๆส่งให้เจ้าถิ่นหนีเป็น 4-1 หลังเสียประตูที่ 4 รูเบน อมริมมีการเปลี่ยนตัวคนสุดท้ายส่งวิกตอร์ ลินเดเลิฟลงมาแทนไทเลอร์ เฟเดริกสันช่วงนาที 81 ปีศาจแดงได้ประตูไล่มาเป็น 4-2 จากจังหวะที่กานาโชได้ลองวางเท้ายิงไกลจากหน้ากรอบเขตโทษส่งบอลพุ่งแรงหายเข้าเสาไกลไปแบบสวยงามเกมที่เหลือหลังจากนั้นเบรนท์ฟอร์ดเลือกจะถอยไปซื้อเกมรับแน่นในแดนตัวเองส่งให้ปีศาจแดงได้เป็นฝ่ายเล่นกับลูกบอลและครองเกมขึงใส่เป็นส่วนมากซึ่งก็มีบางจังหวะที่ได้ลุ้นประตูอยู่บ้างและก็ไม่ได้ประตูไล่มาเป็น 4-3 จากจังหวะลุยเข้าไปของอามัดเดียโลทางขวาหากเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายในกรอบซัดลอดหว่างขาผู้รักษาประตูเข้าไปเป็นประตูที่ 7 ในฤดูกาลนี้ของตัวอามัดเองอีกด้วยและก็ถือเป็นประตูที่ส่งผลดีในแง่ของการเรียกความมั่นใจของตัวเขาเองหลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บไปพร้อมกันแม้สุดท้ายเกมจะจบด้วยความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและถือเป็นการแพ้เกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เป็นนัดที่ 16 และมีคะแนนค้างที่ 39 แต้มรั้งอันดับ 15 หลังผ่านไป 35 เกมแต่นั่นแหละครับโจทย์ตั้งต้นของการลงสนามที่มันไม่เหลือเดิมพันใดๆให้ไขว่คว้าในฤดูกาลนี้ทำให้แฟนบอลเองก็ไม่ได้รู้สึกอิหนังขังคอบอะไรกันมากแล้วอันนี้คืออ้างอิงจากปฏิกิริยาของแฟนบอลปีศาจแดงในสนามนะครับที่เราจะเห็นผ่านการถ่ายทอดสดเลยว่าไม่ได้แสดงออกถึงความเคร่งเครียดอะไรกันมากกับการแพ้เกมนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ว่าตอนนี้โฟกัสทั้งหมดของแฟนๆเทไปที่ยูโรปาลีกกันหมดแล้วบนความพ่ายแพ้เกมนี้ถือว่ามีสัญญาณดีอยู่ 2 ข้อสำหรับปีศาจแดงแล้วก็มีสัญญาณไม่ดีอยู่อีกบางข้อนะครับเริ่มที่สัญญาณดีคือการกลับมามีชื่อขึ้น scoreboard ของเมสันเมาส์กับอเลฮันโดกานาโชที่ไม่ว่ายังไงก็ต้องบอกว่าเป็นผลดีสำหรับพวกเขาทั้งสองคนในแง่ความมั่นใจก็ลุยเกมสำคัญยูโรปาลีกส่วนแง่ไม่ดีจากเกมนี้ก็คืออาการบาดเจ็บของมาไทเดอร์ลิกที่รายงานหลังเกมระบุว่าเจ้าตัวเดินออกจากสนามแบบมีอาการให้เห็นเพียงแต่สัญญาณเชิงบวกคือเขาไม่ได้ใช้ไม้เท้าช่วยพยุงเดินแต่ก็ทำให้ตัวเลือกใช้งานของอมริมน้อยลงไปสำหรับเมสันเมาส์เจ้าตัวกล่าวหลังเกมว่ามันก็เป็นเรื่องน่าผิดหวังที่ต้องแพ้เกมแข่งและเขาเชื่อว่าทีมที่หมายถึงตัวเขาเองและเพื่อนๆทุกคนสมควรต้องทำให้ดีกว่านี้โดยเฉพาะใน part การป้องกันที่ดูเหมือนจะโดนโจมตีรูปแบบเดิมๆจนมากเกินไปแต่ก็ไม่สามารถรับมือกันได้ดีพอนอกจากนี้เมาส์ยังตอบคำถามเรื่องความสำคัญของการต้องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกที่เป็นการชงคำถามมาจากสื่อหลังเกมด้วยว่ามันคือโอกาสที่เราจะได้กลับมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านั่นคือส่วนที่สำคัญที่สุดแน่นอนว่าผลงานในเกมลีกก็เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักแต่ถ้าเราสามารถเข้าชิงและคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาได้มันก็อาจมองได้ว่าเป็นการจบฤดูกาลที่เป็นเชิงบวกเรามีเกมสำคัญวันพฤหัสนี้ไม่สำคัญเลยว่าสกอร์จะเป็นยังไงมาเราจะต้องบุกเหมือนสกอร์เท่ากันอยู่เรารู้ดีว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ปิดท้ายที่รูเบน อโมริมที่ผลงานในลีกคุมทีมแพ้เยอะมากแต่ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็มองในแง่ที่ว่าอย่างน้อยที่สุดนี่คือเกมที่เด็กดาวรุ่งที่ลงสนามได้รับประสบการณ์ไปเต็มๆในแง่ของความผิดพลาดในรายละเอียดการเล่นเล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่ในระดับอาชีพแบบนี้และก็แสดงท่าทีเห็นใจในทีด้วยคำที่ว่านี่คือช่วงเวลาที่มันเป็นเรื่องยากกับการจะได้รับประสบการณ์ดีๆแต่เรารู้บริบทที่กำลังดำเนินอยู่เช่นกันเกมนี้เราเริ่มต้นได้ดีเราคุมเกมได้ค่อนข้างดีแต่หลังจากนั้นรายละเอียดอย่างการทุ่มบอลของคู่แข่งและลูกตั้งเตะกลายมาเป็นปัญหาของเราซึ่งมันก็ปกตินะเมื่อมองว่าทีมเราไม่ได้มีผู้เล่นที่ลงสนามไปพร้อมส่วนสูงผู้เล่นที่มากมายอะไร ผมคิดว่าการที่ทุกคนได้ลงเล่นถือเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขา และเรากำลังเตรียมการสิ่งต่างๆ เพื่อเกมมากกว่า1เกม เราต้องการผลการแข่งขันซึ่งมันยาก แต่เราก็พยายามให้มันดีที่สุด ผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเวลานี้เรากำลังเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และเราต้องรับทุกความเสี่ยงและรับทุกความกดดันที่มี ตอนนี้เราแพ้เกมพรีเมียร์ลีก เราจะสู้เพื่อยูโรปาลีก และวันพฤหัสบดีคือเกมที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา นอกจากนี้รูเบน อโมริมยังพยายามลดความกดดันจากคำถามที่ถามเกี่ยวกับทีมของเขากับศักยภาพในการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าด้วยว่า เรายังไม่พร้อมจะแข่งขันจริงจังในพรีเมียร์ลีกขนาดนั้นหมายถึงการแข่งขันเพื่อสถานะลุ้นแชมป์จริงจังและเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เราจำเป็นต้องชนะรวมถึงจำเป็นต้องคว้าแชมป์รายการนี้เพื่อมอบสิ่งตอบแทนให้แฟนๆของเรา แล้วจากนั้นเราจะมีเวลาในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับ2รายการนั้นในอนาคตต่อไป สิ่งสำคัญของฤดูกาลที่เหลือนี้คือการที่เราต้องตระหนักอย่างถ่องแท้ว่า เราไม่สามารถจะทำผลงานแบบนี้ได้อีกต่อไป เรารู้บริบทตอนนี้ แต่ในฤดูกาลเช่นนี้เราต้องเปลี่ยนแปลง ผมคิดว่าผู้เล่นดาวรุ่งจะเข้าใจดีถึงความหมายของการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ามันเป็นอย่างไร